เอาให้100
มา จุกจุก นิ่ม เดาพี่น้อง บ้า หวานหวาน อ่ะ ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มาพี่น้องวันนี้มากินคาเขียงเลยเพีย <laughs> จุคาเขียงแต่อันมื้อนี้มีเสือ ไข่หลังตับ30 กีบแล้วก็เนื้องามๆพี่น้องเสีย ไปมาซอยกัน อ่ะเสือร้องไห้ อู้งามเลย สวยงามมาก พี่น้อง ปีดพ้นคมด้วยเนี่ย ชิ้นนิดเดียวหน่อยเนาะ มาได้ครับเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมโบเดีย ทาง นี่ก็ทางไต้หวันฮ่องกงเกาหลีญี่ปุ่นมากินน้ำกันได้พี่น้อง Hello my friend from all around the world, come and join me today. I have a mixed raw beef again today. My favorite food. Let's eat here together. Xin chào, anh em Việt Nam. <laughs> Đến ăn thịt bò, phà thịt bò, phà dạ dày bò, phà ngàn bò, phà nướng sập ngon với nhau. มากินน้ำกันพี่น้อง อ่ะตับเอาหลายๆมัก มาพี่น้องก่อนกินเด้อได้กัวเสียวยอดมกับโซ่มาพี่น้อง วันนี้มาจะเสาเลยครับเนี่ยมื้อนี้ ประมาณอ่านเปิดจากโมงก็
10:30
10:30ถึงพุ่นละถึงเดือกพุ่นละพี่น้องร้านนี้ปลากองเนื้อสดได้พี่น้องเด้อใครมากก็อยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์นี่แหละ ครับ เนื้อสดไปเลยพี่น้อง อันนี้ไข่หลัง ตับพี่น้อง มา จุกจุก นิ่ม เดาพี่น้อง หอมอำลำ แซ่บ เนื้ออยู่นี่สดใหม่ บ่มีค้างคืนเด้อพี่น้อง เพิ่นมื้อต่อมื้อเลย เพิ่นล้มมื้อต่อมื้อ แซ่บ จานบ่ มา เสียงรถสิดังเลยนะพี่น้อง แล้วติดถนนมื้อนี้รถหลายๆ โอ้ เสืองามๆ ที่ผมกินนี่วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวลงวันจันทร์ <laughs> สวัสดี มา กินเลย เสืองามๆ มาพี่น้อง มาทำพิธีกัน แซ่บ กินไงที่หยาบเลยพี่น้อง คุยได้เลย คุยได้เลย คุยได้เลยค่ะ สดอีหลี บ่มีกลิ่นเลย เสือร้องไห้แซ่บเลย กับไข่หลัง นี่ถัดบอ มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ฮ้อนฮ้อน แต่ตอนขึ้นเย็นครับ ขอหั่นเสือชิ้นนี้หน่อย แซ่บไหม นี่ สดๆ จากร้านเลย ของมักมาเด้อครับ อุ้ย บักพร้าว <laughs> จุคาเขียงเลยครับ
จุสดๆ เลยจ้ะ
ครับ
อันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ผมไปขามาส่งน้ำมา ครับ 30 กีบห่อตับ มา ครับ สะเดาแซ่บๆ บ่ขมหลาย พริกก็แซ่บ ได้จักนาทีละ เอาประมาณให้มันได้ 10 นาที อ่ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง สดคักสดแน่ สดมาก แซ่บหลาย มาพี่น้อง เดี๋ยวจะไปกินต่อครับ อีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้ ความสนิทกันเสียงรถมันหลายครับ มาสุดท้ายท้ายสุด อู้ย มา อู้ย แซ่บหลายพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องนะ มื้อหน้าผมไปหาว่าเด็ดหมูแซ่บเนี่ย เอามื้อนี้แหละครับ มาให้เทศกินเบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao, auf Wiedersehen. Cảm ơn nhiều nhiều, love you all, love you Vietnam, บ๊ายบาย บ๊ายบาย.